มาลาดวงดอกไม้ มาลาดวงดอกไม้มาตั้งไว้เพื่อบูชา บูชากรมหลวงประจักษ์บูชากรมหลวงประจักษ์ศิลาปางคมงามกระชอนเพิ่นสร้างเมืองอุดรเพิ่นสร้างเมืองอุดรให้กำจรกำใจไกล เป็นเมืองเอกถิ่นอุดรเป็นเมืองเอกถิ่นอุดรคนอ่อนสอนทั่วถิ่นไทย หมู่เฮาโฮมน้ำใจ หมู่เฮาโฮมน้ำใจก้มกราบไหว้และบูชา มาลาดวงดอกไม้ มาลาดวงดอกไม้มาตั้งไว้เพื่อบูชา บูชากรมหลวงประจักษ์บูชากรมหลวงประจักษ์โปรดช่วยชักให้ได้ใช้มา ให้ฝนหลั่งลงมา ให้ฝนหลั่งลงมา ช่ำไรนาชุ่มพื้นดิน หนึ่งเงินให้ไหลกองหนึ่งเงินให้ไหลกองถ้าหนึ่งทองให้ทองไหลริน มากมีด้วยทรัพย์สิน มากมีด้วยทรัพย์สินสุขสมกินกันทุกคน หมู่เฮาพร้อมยองอนหมู่เฮาพร้อมยองอนถวายพระพรพระวิญญา สุขสถิตนาสถานสุขสถิตนาสถานสวรรค์พิมานชั่วนิรันดร์ อัญเชิญรัตนตรัยอัญเชิญรัตนตรัยด้วยใจ ให้ทุกท่าน ขอให้สุขสำราญขอให้สุขสำราญขอให้มี หมู่เฮา ขอลาที หมู่เฮา ขอลาที่อัญชลีน้องบูชา
อย่าเพิ่งเงยหน้าขึ้นนะครับ ลุกเนาะเอาละเงยหน้าขึ้นครับเดี๋ยวรอบที่หนึ่งยังไม่ให้นำกล่าวเดี๋ยวรอบที่สองเงยหน้าขึ้นครับ เดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนจะขึ้นไปด้านบนเพื่อที่จะชมในการรำรอบที่สองนะครับเรียนเชิญครับ เป็นภาพที่งดงามเป็นภาพที่สวยงามอย่าเพิ่งลุกนะครับอย่าเพิ่งลุกนั่งรอก่อนแป๊บหนึ่ง
หัวหน้าส่วน หัวหน้าส่วนทุกท่านเรียนเชิญด้านบนเลยนะคะ
ใช่ครับเพื่อจะได้ชมการรำบวงสรวงอันมีความงดงามด้วยพลังศรัทธาของชาวอุดรธานีซึ่งการรำในวันนี้นะครับได้มีการบันทึกภาพนะครับเป็นฉากหนึ่งในละครที่ยิ่งใหญ่ของช่อง3ก็คือเพลงพยัคฆ์ซึ่งจะมีคุณเด่นคุณและคุณยี่หวานะครับเป็นนักแสดงนำนะครับซึ่งฉากการรำบวงสรวงในวันนี้ของชาวอุดรธานีก็จะเป็นฉากใหญ่ฉากสำคัญในละครเรื่องนี้ของช่อง3ด้วยนะครับ
โอ้โหเรียกว่าบันทึกให้พี่น้องทั่วประเทศได้ชมด้วยนะ
ค่ะ
ใช่แล้วครับทุกท่านก็สามารถติดตามชมฉากนี้ได้ในละครเพลงพยัคฆ์จะเห็นถึงพลังศรัทธาของชาวอุดรและทุกๆจังหวัดเลยนะครับอาจารย์
ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ
นางรำคะขออนุญาตยืดตัวขึ้นและยิ้มค่ะยืดตัวขึ้นสวยๆและยิ้มสวยๆค่ะเมื่อสักครู่นางรำตอนที่รำอาจจะลืมยิ้มรอบที่สองท่านต้องยิ้มเยอะๆนะคะ
บอท่านได้ยิ้มยุตินี่
ใช่แล้วครับ
ขอเรียนเชิญหัวหน้าส่วนทุกภาคส่วนค่ะ
ขอบคุณเป็นพิเศษเลยนะครับสำหรับคณะครูนาฏศิลป์จังหวัดอุดรธานีขอเสียงปรบมือให้กับคณะครูนาฏศิลป์จังหวัดอุดรธานีด้วยครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ
โอ้โห สุดยอดสุดยอด
ซึ่งอำนวยฝ่ายรำบวงสรวงโดยจังหวัดอุดรธานีสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอุดรธานีสำนักงานจังหวัดอุดรธานีเทศบาลนครอุดรธานีและพี่น้องประชาชนชาวอุดรธานีครับ
สุดยอดจริงๆครับนี่คือความตั้งใจนะครับ
ค่ะ เรียนเชิญท่านนายกอบจ.ด้วยนะคะเรียนเชิญท่านปลัดจังหวัดพร้อมด้วยภริยาด้วยนะคะ
อาจารย์ครับสีแสดของสีดอกจานเนี่ยก็ถือว่าเป็นสีที่เราใช้ในการรำบวงสรวงมาตั้งแต่ปี
ค่ะ
2536 นะครับเป็นสีของดอกจานนะครับซึ่งเมื่อกรมหลวงประจักษ์นะครับได้เดินทางเคลื่อนย้ายไพร่พลนะครับมาถึงบ้านหมักแข้งต้นทองกวาวหรือว่าต้นจานเนี่ยก็จะออกดอกบานตลอดดังนั้นสีแสดจึงถูกกำหนดเป็นสีประจำจังหวัดอุดรธานีแล้วก็นำมาใช้เป็นสีของเครื่องแต่งกายในการรำบวงสรวงตั้งแต่ปี 2536 เป็นต้นมานะครับ
ค่ะ
ใช่ครับวันนี้สีดอกจานเบ่งบานนะฮะ
ครับ ใช่แล้วครับ
เอาละครับพร้อมแล้วในรอบที่2เป็นรอบสุดท้ายแห่งปี 2567 นะครับ จบรอบนี้ 68 ค่อยย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง นางรำพร้อมแล้ว ดนตรีพร้อมแล้ว ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ด้านบนมีท่านองคมนตรี
ใช่ครับ
นะให้เกียรติเป็นประธานในการรับชมนะครับ
ครับ พร้อมกันนี้นะครับ ดร.หม่อมหลวงสราลีกิติยากรนะครับ คุณแม่นงน้อยอุไรพรเสียงอีสาน คุณเด่นคุณ คุณยี่หวา คุณโกศินทร์ คุณบุ๋มบิ๋ม คุณเก่งทัชยะ นางสาวไทยของเรา คุณมานิต้าดวงคำนะครับ นักแสดงสาวลูกหลานชาวอุดรน้องเดนิสนะครับ พร้อมกับนักแสดงสาวน้อยของเราน้องนีน่า หนุ่มๆของเรานะ คุณโดม คุณเพชร คุณก้อง คุณนโม และเหล่าศิลปินก็พร้อมใจกันพร้อมกับธิดาผ้ามีขิดนะครับ และนางสาวเชียงใหม่ในดวงใจที่เดินทางมาจากเหนือเพื่อมาร่วมงานที่อุดรธานีเลยนะครับ
ค่ะ พร้อมด้วยดร.หม่อมหลวงสราลีกิติยากรท่านให้เกียรติจังหวัดอุดรธานีทุกปีเลยค่ะ
เอาละครับ เราจะเริ่มนับถอยหลังนะครับ 1 3 1 เริ่มครับ
อย่าลืมยิ้มนะคะ
ช่วงรอบนี้เต็มไปด้วยความสุขให้เต็มที่เพราะเป็นรอบท้ายของการรำแล้วนะครับท่านรองครับ
ใช่ครับ นี่คือความน่ารักความสวยงาม
ช่างภาพไม่ให้ยืนบังหัวหน้าส่วนราชการนะคะ ช่างภาพให้เคลื่อนออกจากหัวหน้าส่วนราชการเล็กน้อยนะคะ ช่างภาพค่ะ ช่างภาพที่ยืนอยู่ด้านหน้าหัวหน้าส่วนราชการขออนุญาตนะคะ